สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาน้องพอร์ชมาลอยกระทงครับนี่ กระทงน้องพอร์ชไหน นี่ ลอยเสร็จแล้วเราจะไปเล่นอะไรนะ พลุโอ่งเปล่าพลุโอ่งใหญ่มากเลยนะซื้อของน้องพอร์ชมาใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันก่อน เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเราจะไปเล่นพลุโอ่งกันครับ
ฮะ
วันนี้เราพามาเล่นอะไร
ผู้
พลุอะไร
ผู้ ไม่รู้จัก
พลุโอ่ง
ผู้
ไหนพาไปดูดิ ลูกใหญ่เปล่า มีกี่ลูกเนี่ย มีกี่ลูกเนี่ย ไหนชี้สิ นี่พลุโอ่งครับ นี่ลูกใหญ่กว่า นี่ลูกใหญ่ อันนี้ ลูกเล็กลูกหนึ่งครับ
อันนี้
อันนี้พอเล่นกระเทียมชอบกระเทียมมากเลย เดี๋ยวพ่อไปจุดก่อนนะน้องพอส
ก่อนอะ
กลัวเหรอ กลัวอยู่ห่างๆนะ แป๊บนึงพ่อไปจุดก่อนนะ
แม่อยู่ใกล้ๆแทมอยู่ทางอาจจะแทมมาใกล้ๆ
ย่ามาดูพลุโอ่งเปล่าย่า
อุ๊ย ใครขว้างวะ หมดแล้วเหรอ
โอ้โห พอส
นู่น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  โอ้ยขึ้นสูงมาก
เมื่อกี้ลองลูกเล็กไปครับ คือแบบว่า มันสูง <laughs> สูงมาก ไม่ควรจุดแถวนี้ เดี๋ยวเราว่าต้องไปหาสนามจุด ที่โล่งๆครับ เพราะว่าโอ้สูงมาก เดี๋ยวมีลูกใหญ่อีกลูกนึงครับ คือเรามาจุดพลุโอ่งครับ เมื่อกี้จุดที่บ้านแล้ว โอ้โห มันใหญ่มาก เมื่อกี้ลูกเล็กกว่านี้อีก เราก็เลยต้องหาที่ที่โล่งๆ แล้วก็มาจุดสนามกีฬานะครับ ที่ที่โล่งๆเพื่อจุดพลุโอ่งครับ
พ่อครับไปตรงรถสิไป
โอเค โอเคแป๊บนึงพอนี้ก่อน เราก็เลยต้องเด็กๆห้ามเล่นนะครับ ต้องมีผู้ใหญ่แนะนำนะ ดูครับ
ไปไปสิไป ดูเลยครับ ไปกันแม่อยู่ตรงนี้สิ
นี่มายืนตรงนี้
พ่อไปตรงไหน
อย่าเดินออกไปนะ อย่าวิ่งออกไปนะ เดี๋ยวเราค่อยถอยหลัง
พ่อ
นู่นนู่นนู่นเพราะ
โอ้ใหญ่มากเหมือนกันครับ โอ้สว่างเลย เด็กๆต้องให้ผู้ใหญ่แนะนำนะครับ ควรเล่นที่ที่แบบ โล่งๆหน่อย อันนี้มาจุดสนามกีฬาเลยครับ หมดแล้วขอบคุณครับ
โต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 ดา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 
<laughs> อีกรอบนึงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ลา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 
<laughs>